สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการอัพเฟิร์มแวร์ของเครื่องวัดและวิเคราะห์พลังงานยี่ห้อ Panasonic รุ่น เค ดับเบิลยู ทู เอ็ม เอ นะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ เราเสียบในตัวของ power supply เข้ากับตัว power meter นะครับ เสียบสายแลนนะครับ ระหว่างตัวเครื่อง power meter แล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์ ตั้ง ไอ พี นะครับ ให้อยู่วงแลนเดียวกัน แค่นั้นครับ แต่ต่อไปครับ เปิดเบราว์เซอร์นะครับ ในตัวของตัวที่เอาไว้เล่นอินเทอร์เน็ตขึ้นมาสักหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามผมนะครับ เราก็พิมพ์ครับ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ ตรงนี้จะเป็น ไอ พี ของตัวเครื่องวัดและวิเคราะห์พลังงานนะครับ แล้วแต่เครื่องนั้นๆเลยที่ลูกค้าใช้นะครับ แต่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้า เนี่ยจะเป็นค่าพื้นฐานของแต่ละเครื่องที่มาจากโรงงาน แล้วก็พิมพ์ครับ slash setup slash index htm นะครับ เมื่อพิมพ์แล้วครับ แล้วก็เสียบสายแลนแล้ว เสียบ power supply เข้าเครื่องแล้วนะครับ ก็กดครับ enter ครับ ตัวเบราว์เซอร์จะถามรหัสนะครับ ในส่วนของตัวชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านนะครับ ชื่อผู้ใช้งานนะครับ จะเป็น admin นะครับ admin รหัสก็เป็น admin ครับ admin นะครับ เมื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้วกดตกลงครับ รอสักครู่นะครับ ตัวเบราว์เซอร์นะครับกำลังเข้าสู่ตัว Web Config ของตัว Power Meter ของเรานะครับ เมื่อเข้าสู่ในตัวของหน้าตาการตั้งค่าแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราเอามองดูที่มุมขวาบนครับของตัวหน้าจอจะเห็นที่เขียนว่า System Setup ให้เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ รอสักครู่นะครับนะครับ เราจะเห็นที่หน้าจอฝั่งขวาจะมีลูกศรชี้ไปทางขวาให้เรากดเพื่อเลื่อนไปหน้าหน้านึงครับ อีกหน้านึงครับ หน้านี้จะเป็นหน้า System Setup นะครับ จะแสดงในส่วนของ Firmware นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ที่ Main Unit ตอนนี้จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ จะเป็นหน้าอัปเดต Firmware นะครับ ให้เราเลือกที่หัวข้อ Browse ครับ ให้เราเข้าไปหาในพื้นที่ที่เราเก็บเฟิร์มแวร์ไว้นะครับ ผมตอนนี้เก็บที่ดาวน์โหลดนะครับ จะเป็นเฟิร์มแวร์ เค ดับเบิลยู ทู เอ็ม เอ นะครับ เวอร์ชันนะครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เราเลือกเฟิร์มแวร์ที่เราต้องการอัพครับ กด Open ครับ แล้วก็กดอัปเดต ในระหว่างนี้ต้องระวังนะครับ อย่าให้ไฟดับนะครับ การอัปเดตเฟิร์มแวร์ควรจะต่อ ยู พี เอส หรือตัวสำรองไฟไว้ด้วยนะครับ แล้วกดอัปเดตครับ รอสักครู่ครับ ที่ตัวเครื่อง Power Meter ก็จะขึ้นหน้าต่างว่าตอนนี้กำลังอัปเดตเฟิร์มแวร์อยู่ ระหว่างนี้ห้ามไฟดับนะครับ ระหว่างทำก็จะมีช่องนะเหมือน bar graph คอย run อยู่ว่าตอนนี้ขั้นตอนถึงไหนแล้วนะครับ ถ้าขึ้น นะครับก็ทำการอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วกดตกลงครับ เพียงเท่านี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ออกครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเช็คอีกทีครับว่าเฟิร์มแวร์ตอนนี้ได้อัปเดตไปหรือยังนะครับเราต้องออกมาก่อนครับแล้วก็เข้าไปที่ System Setup อีกทีนึงครับ กดเข้าไปดูอีกรอบ ตอนนี้เฟิร์มแวร์ของเราครับจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง แล้ว ครับก็เรียบร้อยครับง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ลองตรวจเช็คที่เครื่องอีกทีหนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ